ว่าด้วยเรื่องฝังลูกนิมิต ลูกนิมิตคืออะไร มีความหมายและความสำคัญอย่างไรในทางพระพุทธศาสนา นิมิตหมายถึงเครื่องหมาย ลูกนิมิตหมายถึงลูกกลมๆที่ใช้ฝังลงไปใต้ดินเพื่อเป็นเครื่องหมายบอกเขตหรืออาณาเขตของพระอุโบสถเพื่อให้เป็นที่พระภิกษุสงฆ์ทำสังฆกรรมซึ่งลูกนิมิตมักทำด้วยหินขนาดประมาณเท่าบาทของพระสงฆ์ซึ่งอาจเล็กหรือใหญ่กว่ากันก็ได้ ทีนี้มาดูกันว่าลูกนิมิตมีประวัติความเป็นมาอย่างไรทำไมทุกวัดต้องฝังลูกนิมิต ในครั้งที่สมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประกาศศาสนาในช่วงแรกๆเมื่อมีกิจของสงฆ์หรือใครมีข้อสงสัยอะไรในช่วงนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะทรงเป็นผู้ตัดสินดูแลความเรียบร้อยเองทั้งหมดหรือแม้แต่การบวชเองพระองค์ก็จะทรงประทานการบวชให้ด้วยพระองค์เองที่เรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทาแต่ต่อมาเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าส่งพระภิกษุออกไปเผยแพร่พระพุทธศาสนาโดยการให้จาริกไปยังดินแดนอันห่างไกลตามเมืองต่างๆการที่จะพาพุทธสาวกเดินทางกลับมาให้พระพุทธองค์ทรงประทานการบวชให้หรือกลับมาทำกิจของสงฆ์ต่างๆหรือทำสังฆกรรมอื่นๆเช่นการประชุมสงฆ์การทบทวนพระธรรมวินัยการบวชพระการกรานกฐินและการปรวนากรรมถือเป็นเรื่องที่ยากลำบากอย่างยิ่งเพราะยิ่งถ้าในถิ่นทุรกันดารด้วยแล้วทำให้การเดินทางลำบากยากเข็ญต้องเสี่ยงพยานอันตรายหลายอย่างถึงขนาดบางครั้งต้องเอาชีวิตเดิมพันเลยทีเดียว ด้วยเหตุนี้เองพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีพุทธานุญาตให้สามารถกำหนดเขตพื้นที่ในการทำสังฆกรรมหรือทำกิจของสงฆ์ได้โดยมิให้ฆราวาสเข้ามายุ่งเกี่ยวในอาณาเขตพื้นที่นั้นซึ่งอาจจะใช้พื้นที่โล่งๆโดยใช้วัตถุแปดชนิดเป็นเครื่องหมายบอกอาณาเขตพื้นที่ในการทำสังฆกรรมซึ่งการทำแบบนี้เรียกว่าการผูกสีมา ซึ่งวัตถุแปดชนิดนั้นได้แก่ภูเขาศิลาป่าไม้ต้นไม้จอมปลวกแม่น้ำหนทางสระน้ำและหนองน้ำ แต่ปัญหาที่ตามมาคือสิ่งที่เป็นของธรรมชาติย่อมเสื่อมไปตามกาลเวลาเช่นต้นไม้ที่มีการหักบ้างตายบ้างหรือการใช้ภูเขาใช้แม่น้ำทำให้เข้าใจเขตแดนกันคลาดเคลื่อนไป ด้วยเหตุนี้เองประกอบกับการที่เทคโนโลยีในสมัยนี้ก้าวหน้าขึ้นไปมากจึงมีการประดิษฐ์ก้อนหินเป็นลูกกลมๆขึ้นแล้วฝังลงใต้ดินเพื่อใช้เป็นเครื่องหมายที่ค่อนข้างถาวรซึ่งสิ่งนี้เองเรียกว่าลูกนิมิต ส่วนเขตแดนที่เรากำหนดขึ้นใช้ในการทำสังฆกรรมซึ่งถ้ามีสิ่งก่อสร้างเราจะเรียกว่าโบสถ์นั่นเอง ลูกนิมิตต้องมีกี่ลูก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านไม่ได้ทรงกำหนดเอาไว้แต่ปกติแล้วถือทำตามมาแต่โบราณลูกนิมิตที่ใช้ผูกสีมาจะมีจำนวนเก้าลูกโดยฝังตามทิศต่างๆรอบโบสถ์ทั้งแปดทิศทิศละหนึ่งลูกและฝังไว้ในส่วนกลางโบสถ์อีกหนึ่งลูกซึ่งถือเป็นลูกเอกส่วนลูกบริวารนอกเหนือจากนั้นจะมีกี่ลูกก็ได้แต่ให้มีวัตถุประสงค์เพื่อกำหนดอาณาเขตในการทำสังฆกรรม มากไปกว่านั้นในตระกูลของคนมีฐานะยังนิยมจองเป็นเจ้าภาพลูกนิมิตเพื่อให้ผลบุญนี้ทำให้วงตระกูลและลูกหลานมีความเจริญก้าวหน้าอีกทั้งยังให้เป็นอนุสรณ์ให้กับลูกหลานรับรู้ว่าตระกูลของพวกเราเป็นตระกูลของผู้มีบุญเพราะได้เป็นเจ้าภาพลูกนิมิตที่ชาวพุทธจำนวนมากคิดแบบนี้เพราะการฝังลูกนิมิตเป็นการสร้างมหากุศลใหญ่เนื่องจากวัดวัดหนึ่งมีโบสถ์ได้แห่งเดียวเท่านั้นและการกำหนดอาณาเขตของโบสถ์ก็มักจะทำกันแค่ครั้งเดียวเท่านั้นยกเว้นจะมีการซ่อมแซมโบสถ์หรือขยายอาณาเขตโบสถ์เพื่อใช้งานอีกครั้งฉะนั้นการทำบุญฝังลูกนิมิตนั้นจึงเท่ากับเป็นการสร้างโบสถ์และเป็นการอำนวยความสะดวกทุกสิ่งทุกอย่างให้พระภิกษุสงฆ์เพื่อทำสังฆกรรมเพื่อให้ท่านมีความบริสุทธิ์บริบูรณ์ซึ่งผู้ทำบุญก็จะได้บุญกับการทำพระนิพพานให้แจ้งของคณะพระภิกษุสงฆ์ไปด้วย ที่สำคัญในการให้สถานที่ขึ้นชื่อว่าให้ทุกสิ่งฉะนั้นตั้งแต่บรรพบุรุษปู่ย่าตายายของเราจึงถือว่าการทำบุญนี้ได้บุญมากและเป็นบุญที่สำคัญและจำเป็นต้องทำให้ได้สักหนึ่งครั้งในชีวิต ฉะนั้นหากได้ข่าวบุญการปิดทองฝังลูกนิมิตที่วัดไหนก็รีบคว้าโอกาสทำกันให้ได้เพราะใครจะรู้บ้างว่าอาจจะเป็นการทำบุญเป็นเจ้าภาพลูกนิมิตครั้งเดียวในชีวิตที่เราหาทำไม่ได้อีกแล้วก็ได้ อานิสงส์ของการได้ฝังลูกนิมิตนั้นด้วยเหตุที่ในสมัยก่อนการที่จะสร้างอุโบสถได้หลังหนึ่งนั้นหรือแม้จะซ่อมแซมอุโบสถเก่าให้สวยงามขึ้นมิใช่เรื่องง่ายๆและต้องใช้ระยะเวลานานดังนั้นจึงเชื่อกันว่าหากใครได้มีโอกาสทำบุญฝังลูกนิมิตหรือได้ร่วมสร้างอุโบสถไว้ในพระพุทธศาสนาเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาหรือการบูชาคุณของพระพุทธเจ้าและเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาให้พระได้ใช้ทำสังฆกรรมนั้นจะมีอานิสงส์ถึงหกประการด้วยกันคือ หนึ่ง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บทุกชาติปราศจากอุปัทวะทั้งหลาย สอง ไม่เกิดในตระกูลต่ำ สาม หากเกิดในมนุษย์โลกก็จะเกิดเป็นท้าวพระยามหากษัตริย์ สี่ หากเกิดในเทวโลกก็จะเกิดเป็นท้าวสักกะเทวราช ห้า จะสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทองมีผิวพรรณผ่องใส และ หก มีอายุยืนนาน นอกจากนี้ในพิธีผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตนั้นจะนิยมใส่สมุดดินสอเข็มและด้ายเป็นต้นลงไปในหลุมที่ฝังลูกนิมิตด้วยเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นนิมิตหมายแห่งความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่สร้างบุญซึ่งขอนำมาอธิบายโดยสังเขปดังนี้ เข็มหมายถึงความเป็นผู้มีปัญญาสามารถรู้แจ้งแทงตลอดอย่างทะลุปุโปร่ง ด้ายหมายถึงความเป็นผู้ที่มีอายุยืนยาวตราบเท่าอายุไข ธูปหมายถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าสามประการคือพระบริสุทธิคุณพระปัญญาธิคุณและพระมหากรุณาธิคุณที่เราทั้งหลายน้อมรำลึกถึงอยู่ธูปจึงเป็นสัญลักษณ์แห่งการบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เทียนหมายถึงพระธรรมอันแสดงถึงความสว่างไสวประดุจดังประทีปส่องสว่างฉะนั้นเทียนจึงเป็นสัญลักษณ์แห่งการบูชาพระธรรม ดอกไม้หมายถึงความสวยงามความเป็นระเบียบเรียบร้อยดอกไม้จึงเป็นสัญลักษณ์แห่งการบูชาพระสงฆ์ซึ่งดอกไม้หลากสีสันเมื่อนำมาใส่แจกันจัดเป็นดอกไม้จึงทำให้เกิดความสวยสดงดงามอุปมาดังหมู่สงฆ์ที่มาจากต่างตระกูลต่างครอบครัวเมื่อมาอยู่ร่วมกันในร่มพระพุทธศาสนาแล้วก็ก่อให้เกิดความงดงามอย่างยิ่ง แผ่นทองหมายถึงธรรมดาว่าทองคำเป็นสิ่งที่สูงค่าที่นำมาปิดองค์พระ ลูกนิมิต ช่อฟ้า เป็นเครื่องแสดงให้เห็นถึงความยกย่อง เชิดชูบูชาด้วยใจที่สูงส่ง พลานิสงส์ย่อมอำนวยผลให้เกิดผลสำเร็จในสิ่งที่เป็นความงามโดยประการทั้งปวง สมุดแผ่นกระดาษดินสอสำหรับจดบันทึกจารึกสิ่งต่างๆไว้ หมายถึงความเป็นผู้ทรงจำดี ไม่มีหลงลืมเลือน ขอขอบพระคุณที่มาและขออนุโมทนาสาธุผู้ที่เกี่ยวข้องที่ได้รวบรวมบทความดีๆนี้มาเผยแผ่ให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน ขอขอบพระคุณค่ะ